เป็นจังไดดอก สบายดีปะลุงเด้อ สบายดีชูชู โอเค ตอนนี้พาน้องบิวตี้มาห้องหมอไทยพี่น้องเอ้ยครั้งแรกได้นี่ หึ แป๊บนึงพ่นยาก่อน เม็ดเลือดจางคือเก่าพี่น้องเอ้ย เลือดจาง มันสิใช้ใช้ พ่นยาแล้วก็ใส่น้ำเกลือเฮ้ยลูก อย่าพาเว้าลูก <laughs> อย่าเว้าเว้า แป๊บนึงเดี๋ยวก็เบิดแล้ว พ่นเนี่ยเดี๋ยวก็เบิดแต่แป๊บเดียวลูก โอเคลูก แล้วไม่ว่าอยู่อยากกินหวานอยากกินขนมว่ะ บ่ได้มีอาการรุนแรงพี่น้องบ่ได้ปอดบ่ได้ติดเชื้อเนาะบ่ได้ลงปอด โดย นะโอ เค <laughs> ถ้าลงปอดนี่แม่นได้นอนเพิ่นว่าเนาะพังเบิ่ง เดือนหนึ่งเนี่ยมาหาหมออีกเทื่อหนึ่งเนาะ อืม <laughs> เห็นมันออกสิรุด เจนนี่ก็ฝากไว้นะแม่อ้วนพี่น้อยมื้อนี้แม่อ้วนเลี้ยง ก็เอามานำนี่ป้าแต่หุงหมอนี่ ถล่มไปเลย หึ เฮ้ย ยังอยู่ในหนึ่งลูก อืม โดย บ่ปากล่ะ อยู่ซื่อๆ มันเมื่อยเพิ่นว่าเนาะ อันทั้งเพิ่นก็เลยใส่น้ำยา เอ้ย ใส่เกลือ น้ำเกลือให้ อืม ใส่น้ำเกลือให้ถุงหนึ่ง อีกสองชั่วโมงแล้วมีแฮงแล้วเพิ่นให้กลับได้ และเดือนหนึ่งแหละหมอนัด เจ็บบ่ลูก โอเค อืม เดี๋ยวเพิ่นมาปลดให้ หืม โดย หืม โดย เพิ่นอยากปาก ชี้มือแบบแบบอยู่ ยัง ยังเด้อ มันปากบ่ได้เลย ใส่แต่ชี้มือ เด้เด้สิเบิดอะ เป็นได้ก็โอ้ย อีตนพี่น้องเอ้ย อีตนลูกเนาะ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวก็เป็นหั่นนะ หาเหือบ่ลูกจะฮ้อนบ่ มันได้หายาเด้อ ฮ้อนยามันลูก เพิ่นบ่ได้ให้เปิดเย็น เปิดเนาะ เก่งดีแต่เพิ่นเก่งหมอก็ชม หึ ยังลูกแป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่นมาถอดให้ ดีแต่เพิ่นเก่งเพิ่นชมเชยหมอก็ได้ ดีแต่เพิ่นเก่งเนาะ เพิ่นบ่ให้ว่ะ เพิ่นมาใส่ยากันเชื้อนำพี่น้อย ตัวน้อย หึ บ่ปากก็อย่าดอก หายใจเข้า อื เห็นแต่ลูกคนอื่นใส่แบบนี้พี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าจะมาถึกลูกเจ้าของบาดนี้ แต่ว่าไปลาวเวียดอยู่ลาวก็คือสิได้ใส่น้ำเกลือคือตอนน้องเจนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้พ่นแบบนี้ เฮ้ลูก
อืม
อืม
แม่จะกิน
โอ้ยลูก ถ้าไปโรงหมอเพิ่นเคยไปคลินิกเพิ่นเคยไปนะ ไปตรวจแล้วก็เอายามากิน เนาะพี่น้อง เนาะป้าปานีว่าโอ้ยหลานป้าเป็นหยังวะ
อืม
<laughs> หลานป้าบ่สำบายอีกแล้วว่ะ
อื
ไปโรงเรียนน่ะก็ไปมื้อเดียว
ม
หึ เก็บเป็นป้าได้ลูก <laughs>
จังหวัดเนี่ย
อีกสองชั่วโมง ประมาณ สามโมง เลขสามนะ เดี๋ยวสี่โมงมันจะไปพอสองชั่วโมงเด้อเพิ่นเนาะ สามโมงครึ่งมันจะ ฮ้อนบ่อดเนาะ เบิ่งหาคิง อืมคิงเย็นลงแล้วกี่มาตรวจสามสิบแปด อืม อุ่น เฮ้ยลูก กินนมปะ มีนมกินให้กินฟรีอีกเนาะบิว กินนมน้องเจนนี่ใช่
มัน มัน
มันบ่
มัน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 
อืม เพิ่นให้กินอาหารมีประโยชน์บาดนี้ข้าวต้มขนมให้งดก่อนว่ะฟังเด้อป้าหมอบอกเด้อ เฮ้ย ป้าหมอว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ป้าหมอบอกงดเด้อของหวานขนม กบเกี้ยวกินมีประโยชน์กินผักเขียวป้าบอก
กินตับแล้วก็กินชิ้นแล้วก็กินปลาแล้วก็กินผัก
อืมกินไข่แดง ยื้อไว้เด้อ
ก็กินไข่ขาว
อืม ให้กินมีโปรตีน
ใช่ไหม
<laughs> บ่แม่นติบ่แม่นตีนนี่ โปรตีน
โปรตีนแบบไหน
อาหารครบห้าหมู่คือสาวครูจะพาเว้าหั่นเด้ ให้กินอาหารครบห้าหมู่อะไรอย่างนะเพลงอย่างนะ
เป็นคำของขอบใจเตี้ยง
อืม คำขอบใจเอ้ยเลี้ยงลืมแล้วจัก
คำของนะ
คำของ
มันเป็นคำของ
อืม เหมือนคำขอ
เขาชื่ออย่างคำของ
คำของขอบใจที่จะแบบคำของขอบใจเอ้ยเลี้ยงบ่
มันเป็นคำของ
อืมคำของ ชู้ชู้ <laughs> เด้สิเบิดได้อายอายเบิดได้อืม
แม่อยากเมื่อไว้ไว้อ่ะ
หืม
เมื่อไว้ไว้
ยังเมื่อไปไป
สิคันละ
ค่ำก็เมื่อได้อยู่เพิ่นปิดสี่ทุ่ม อืม ได้เมื่ออยู่ดอกมัน <laughs> ถ้า เสาเสาป้าหมอให้นอนพี่จะสินอนบ่ดอก
อืม
อืม เป็นหยัง
อืม
อ่ะนอนขาเสือลูกนอนขาเชื้อโรคนะ
เยอะแม่
หืม
เยอะแม่
บอกว่าแม่ก็นอนพ่อก็นอนนำ นอนนำกัน แม่กับแม่กับพ่อก็บ่สิไปถิ่มลูกอะอยู่กับลูกนี่แหละ
แม่แม่นอนอยู่ไหน
นั่งเผาลูกคือ ให้ลูกนอนแม่ก็นอนนี่ พอเตียงก็ต้องนอนอยู่รถเปลี่ยนกัน แต่กับเพิ่นว่ามันบ่ได้ลงปอดพี่น้องมันบ่ได้รุนอันน่ะรุนแรงเนาะเฮ้ย
แม่กินข้าวดำ กินข้าวดำ
อืม
ดำวะ
น้ำแม่ง <laughs> มันบ่ได้อันน่ะรุนแรงก็เลยให้กลับบ้านได้เนาะ
แล้วก็มี
มันบ่ถึงว่าลง ลงปอดปอดบ่ได้ติดเชื้อเนาะ ติดอยู่ อืม อืม
เท่าไรปะ
อืม ไป
เท่าไรอ่ะ
สองร้อย สองร้อย
สองร้อย
เออ
อืมเดี๋ยวทั้งเดี๋ยวเบิ่งทั้งแวน
อืม
คำแล้ว
อืม หนึ่งสองสามสามเตียงนอน เม็ดไม่ไหวก็บ่มีพี่น้อย
แม่นอนอยู่นี่ นอนอยู่เตียงนี่
อืม
แม่มวย
อืม
แม่มวยนี่ใช่
อืม
มวยขาเลย แม่
อืม
อีกชั่วโมงแล้วก็เมื่อบ่
อืม ฆ่าเชื้อโรคมันตายก่อน เนาะ ถิ่มอยู่โรงหมอนะ
ไม่หมูน่ะนะ
หึ
หมูน่ะ
บ่แม่นขี้มูกลูกน้ำเหือ นี่มันชื่อนั่นน่ะยามันน่ะ อืม
ทำไมไม่อยากมาซักอีก
หืม เบื่อมาซักอีกก็เศร้า
ไม่อยากมาซักอีก
เศร้าไวๆลูก เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งจังมาหาอีกเทื่อนึง
อืม
ถ้าเพิ่นหมอนัดได้ลูก บ่ได้มาซักมาตรวจเบิ่งซื่อ
มา มาเห็นว่าซักเนื้อเนี่ย
<laughs> อันนี้เพิ่นซักมื้อแรกซื่อว่า มื้อหน้าเพิ่นมาตรวจเบิ่งมันบ่มีก็เมื่อ เพิ่นว่ามันดงแล้วบ่เพิ่นว่า
นำเพื่อ
หือ
เนี่ย คือแต่คือแต่มันจะ
<laughs> โอ้ยตัวนี้ลูกหล่ะ เวลาบอกมันได้สร้างคือแต่คือแต่มาเลย
อืม
อือฮึ <laughs> ตัดทุอ่ะ อ่ะ
เขาจับเนื้อ
อืม
เนี่ย
อืม
นอนอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งเมื่อวะ
อีกชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงนึง
อืม
แต่ก็เมื่อวะ
อืม
คือเมื่อวะฮะ
ไปใช้น้ำพี่ไปซะ เมื่อไปกรุงเทพจะไปบ่
ไม่อยากถอด
บ่ถอดได้ลูก ปวดท้องเหี่ยวบ่ ปวดเหี่ยวบ่ ปวดแล้วบอกแม่ได้เพื่อถอดฉงในมือกะ
ปวดเงี้ยว
หืม
ปวดเงี้ยว
บ่ดีบ่นี่ ดีบ่คือบ่ได้ หืม